ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณช่อง YouTube นะคะ ที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะ ขอบคุณค่ะ <coughs> เล่มเดี่ยวนะคะ เอามาโชว์ วันนี้วันดีเนาะ งานเพิ่งเสร็จนะคะ งานเพิ่งเสร็จ เข้าไปในรถฮ้อนแฮงถ่ายรูปที่ลูกค้าถามเบิ่ง บ่ เห็นราคาสงสัยบ่ไหวบ่เป็นหยังบ่ได้ว่ามันจะมีคนไหวอยู่แล้ว ถ้าคนชอบจริงๆนะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ ดูดีๆ ดูชัดๆนะลูกค้า แจ้งได้บ่ นะคะลายตาไม้ แสงมันวุบวับวับอะ สู้หัวจุ่มบ่ได้ <laughs> กำลังเลย เห็นไหมคะ สวย โมเสกนะคะ โมเสกตรง เห็นไหมคะ ตรงด้ามฝักนะคะ มาแล้วก็ด้ามนะคะ จะเป็นรูปตาเห็นไหมจุดตาตาไม้นะคะ โมเสกตาไม้ที่ร้อยเชือก นะคะ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นลายของมัน นะคะ นะคะ เฉพาะฝัก ณตอนนี้ณวันนี้เลยนะคะ ช่าง คิด 1,000 บาท นะคะ ฝักด้ามยุงนะคะ ไม้มงคล แจ้งไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจุบสีหา ฟักธรรมดาชุทีปแหละมาให้เนาะบ่ต้องเอาไม้ ยุงงามๆดอก เนาะ หรือว่าเอาขายแค่มีดก็พอเดี๋ยวลูกค้าก็ ไปหาใส่เองนะคะ ทางที่ดีคือทาง รถลาดยางคอนกรีต <laughs> จึงได้บ่เปลือง นอกจากคนที่รับได้ถึงว่านะคะ ที่ใดๆจ้ะเขากระโดดขึ้นคู่มือ เขาขึ้นมันก็ต้องขึ้น นะคะ เล่มนี้นะคะ เหล็กเยอรมันนะคะ เพิ่งเสร็จแต่เจ้าจูยังไม่ได้เช็ดดีๆ อากาศมันร้อน นะคะ อากาศมันร้อนนะคะ คนเขาอยู่กับเหล็กเขาก็ต้องโมโหอะเนาะ เล่มนี้นะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ 2990รวมส่งปลายทางเพิ่ม100 2990รวมส่งปลายทางเพิ่ม100นะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมด 17 วันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มมีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย